พระธาตุพนมในสมัยก่อน ประชาชนแถวนั้นคงไม่รู้ถึงความสำคัญ จึงไม่มีใครสนใจเท่าใดนัก เมื่อคณะของหลวงปู่ใหญ่เสา กันตสีโล ได้มาพำนักจำพรรษา จึงได้เปิดเผยความลี้ลับและความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุแห่งนี้ จากบันทึกของหลวงปู่วิริยังสิรินทโร ซึ่งท่านเป็นศิษย์สายตรงของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้ฟังจากปากของหลวงปู่มั่นเมื่อปี พ.ศ. 2486 เมื่อคณะของหลวงปู่ใหญ่เสา กันตสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่หนู ฐิตปัญโญ และคณะได้มาพักจำพรรษาเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมในปี พ.ศ. 2443 ขณะจำพรรษาอยู่นั้น พอตกช่วงเวลากลางคืนราว 4 ถึง 5 ทุ่ม จะมีแสงสีเขียววงกลม มีรัศมีสว่าง เป็นทางผุดออกมาจากยอดพระเจดีย์ แล้วค่อยลอยห่างออกไปจนสุดสายตา และเมื่อเวลาก่อนแจ้ง ราวตี 3 ถึงตี 4 แสงนั้นจะลอยกลับเข้ามา แล้วหายวับเข้าไปที่ยอดพระเจดีย์ พระอาจารย์ทั้งสามองค์และศิษย์ได้เห็นเป็นประจักษ์เช่นนี้ทุกวัน พระอาจารย์ใหญ่เสา กันตสีลเถระจึงได้พูดว่า ที่พระเจดีย์แห่งนี้จะต้องมีพระบรมสารีริกธาตุอย่างไม่ต้องสงสัย ปรากฏการณ์นี้ปรากฏขึ้นโดยตลอดจนออกพรรษา ดังนั้นหลวงปู่ใหญ่เสาจึงได้ชักชวนญาติโยมทั้งหลายในละแวกนั้น มาช่วยกันถางพงหญ้าที่หนาทึบ และใช้เวลาถึง 3 เดือนเศษจึงค่อยสะอาดขึ้น หลังจากนั้นหลวงปู่ทั้งสามองค์จึงได้พาญาติโยมทำพิธีมาฆบูชา ทำให้ชาวบ้านเริ่มเกิดความศรัทธาเลื่อมใส และเริ่มชักชวนกันรักษาศีลอุโบสถ ฝึกหัดกรรมฐาน ทำสมาธิ จนได้ผลตามสมควร และหลวงปู่ใหญ่เสาก็ได้ประกาศให้ชาวนครพนมทราบว่า ที่พระธาตุแห่งนี้เป็นพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นที่บรรจุอัฐิธาตุของพระพุทธเจ้า และพาญาติโยมทำบุญกุศล ถวายแด่พระพุทธเจ้า พระบรมศาสดาของเราชาวพุทธ จึงนับว่าเป็นคุณอันประเสริฐแก่พี่น้องชาวนครพนมและชาวพุทธ ที่ได้พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์มา เพื่อกราบไหว้บูชาเป็นมิ่งขวัญ และเป็นที่เคารพศรัทธาตราบจนปัจจุบัน